นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อกรองนะครับที่ย่านติวานนท์ปากเกร็ดนะครับที่ทางทีมงาน P&N Koi นะครับมาทำระบบบ่อกรองกันนะครับเรามาดูกันบ้างว่าเราใส่อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับจากของเดิมที่มีอยู่ อันนี้นะครับเป็นบ่อกรองช่องแรกนะครับเราก็ใส่เจ้า P&N Net Ball นะครับเข้าไปแบบเต็มๆช่องเลยนะครับเราใส่กันทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบลูกนะครับแล้วเราก็ใส่เจ้าแท่ง P&N Ox Pure นะครับขนาดหนึ่งเมตรเข้าไปอีกหนึ่งแท่งนะครับเพื่อไว้สำหรับการเลี้ยงจุลินทรีย์ให้ระบบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับถัดมาช่องที่สองนะครับเราก็ยังใช้ P&N Net Ball นะครับขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบลูกนะครับเราใส่อัดเข้าไปแน่นๆเลยนะครับทำให้ระบบนั้นเก็บขี้ปลาได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับแล้วเราก็ยังเติมเจ้าแท่ง P&N Ox Pure ไปอีกเพื่อให้ออกซิเจนที่ดีสำหรับเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ ถัดมากันที่ช่องที่สามนะครับนี่ช่องนี้เราก็ใส่นี่เลยครับอวนนะครับอวนแน่นๆเลยแล้วก็ทับด้วยเปลือกหอยแล้วก็ปะการังหรือหินภูเขาไฟนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่นะครับแท่ง P&N Ox Pure นะครับเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์ในช่องนี้นะครับช่องนี้เราใส่แท่ง P&N Ox Pure ยาวกันถึงสองเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมากันที่ช่องที่สี่นะครับเราก็ยังใช้นี่เลยนะครับ P&N Net Ball นะครับขนาดหนึ่งร้อยสามสิบลูกนะครับแล้วก็ตามด้วยนี่เลยนะครับแท่ง P&N Ox Pure นะครับเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์แล้วก็เก็บขี้ปลาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับ ปิดท้ายกันที่ช่องสุดท้ายนะครับช่องที่ห้าเนี่ยช่องนี้ยาวมากๆนะครับเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับอวนพับๆทับด้วยเปลือกหอยแล้วก็หินภูเขาไฟนะครับแล้วก็เราก็ปิดท้ายด้วยนี่เลยแท่ง P&N Ox Pure ครับแท่งที่อากาศบริสุทธิ์สำหรับเลี้ยงจุลินทรีย์ได้ดีมากๆนะครับหรือดีเยี่ยมที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่มีแท่ง P&N Ox Pure นะครับหลายๆแท่งนะครับเจ้าตัวนี้เลยครับตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ ข้อต่อแยกวาล์วของทาง P&N Koi นะครับนี่จะสั่งหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งใส่ข้อต่อนี้ได้เลยนะครับเรามีหลากหลายสามารถสั่งซื้อได้ทุกรูปแบบนะครับ นี่แล้วเราก็มาต่อกับนี่เลยปั๊มลม แอล พี หนึ่งร้อยนะครับซึ่งให้แรงลมแรงมากๆนะครับแต่ปั๊มเสียงเงียบสุดๆเลยครับนี่เราไล่ไปดูนะครับเพราะเราต่อกับปั๊มลมตัวเดียวกับข้อต่อแยกห้าวาล์วครับ เสร็จแล้วก็ไปที่แท่ง P&N Ox Pure ครับทั้งหมดห้าแท่งกันเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 พี เอ็น โคย รูปหนึ่งเพจ P&N Koi นะครับ ผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้ อุดหนุนกันนะครับ